อ่ะมาดูกันกับกรณีของคุณชาญพวงเพชรกันก่อนเลยนะคะก็ได้รับชัยชนะนะคะในการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่จังหวัดปทุมธานีแต่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาไม่ได้นั่งเก้าอี้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ฟังคะโดยนะคะทางคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาปปชเนี่ยนะคะออกมาพูดถึงกรณีของคุณชาญพวงเพชรนี่แหละค่ะที่ชนะการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีแต่ปรากฏว่าเป็นผู้ที่ถูกปปชเนี่ยชี้มูลความผิดเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานีเกี่ยวกับการจัดซื้อถุงยางชีพโดยศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งเนี่ยนะคะได้มีคำสั่งประทับรับฟ้องและเรื่องเนี่ยก็อยู่ระหว่างพิจารณาของศาลค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ปปชเนี่ยมีการชี้มูลมาเมื่อนานมาแล้วค่ะและก็ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลอยู่ในชั้นของการสืบพยานณวันนี้เนี่ยนะคะคือพ้นจากมือปปชไปแล้ว เพราะฉะนั้นปปชก็คงทำอะไรไม่ได้ก็นำสืบพยานกันต่อไปเพราะว่ามีการชี้มูลแล้วก็ส่งเอกสารหลักฐานไปหมดแล้วส่วนจะมีผลต่อการได้รับเลือกเป็นนายกอบจ.ปทุมธานีครั้งนี้หรือไม่ตนไม่สามารถบอกได้เป็นเรื่องของทางกระทรวงมหาดไทย ทางด้านของเลขากฤษฎีกาค่ะคุณปกรณ์นิลประพันธ์ก็ให้สัมภาษณ์ในกรณีของคุณชาญพวงเพชรเอาไว้เนี่ยนะคะว่า เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณชาญพวงเพชรเนี่ยเข้ารับหน้าที่ค่ะต้องหยุดค่ะ ต้องหยุดในการปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าวัตถุประสงค์ของคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยได้ให้เหตุผลทุกกรณีเอาไว้ว่า หากถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยปปชชี้มูลและมีคำถามว่าระหว่างนั้นเขาพ้นตำแหน่งแล้วแล้วกลับเข้ามาทำหน้าที่ใหม่จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหมซึ่งโดยตรรกะนะคะเลขากฤษฎีกาบอกเลยว่าต้องหยุดค่ะเพราะไม่ต้องการให้ไปยุ่งเหยิงกับคดีที่ผ่านมาและป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งถือว่าเป็นหลักกฎหมายปกติไม่ต้องมีหน่วยงานไหนเนี่ยมาชี้เพราะเป็นไปตามผลของกฎหมายอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะว่าคุณชาญเนี่ยมีสิทธิ์ไม่เชื่อความเห็นของกฤษฎีกาหรือไม่ ทางเลขากฤษฎีกาก็บอกว่าถ้าหากว่าคุณชาญไม่เชื่อเนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจะเป็นคนชี้ค่ะเพราะว่ามีอำนาจหน้าที่ในการดูแลเรื่องของการเข้าสู่ตำแหน่งการดำรงตำแหน่งและการปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยจะเป็นผู้มีคำสั่งดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องกันต่อไป พอถามว่าใครจะทำหน้าที่แทนคุณชาญค่ะทางเลขากฤษฎีกาบอกว่าก็คงเป็นปลัดอบจ.ปทุมธานีซึ่งเป็นข้าราชการประจำในรายละเอียดเรื่องนี้นะคะก็อยากให้ไปถามอธิบดีค่ะอธิบดีกรมส่งเสริมนะคะการปกครองท้องถิ่นนี่แหละค่ะแล้วก็รวมไปถึงตัวของคุณอนุทินรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทย ด้านนายกรัฐมนตรีค่ะคุณเศรษฐาทวีสินก็ให้สัมภาษณ์ในกรณีนี้ว่าเมื่อมีปัญหาข้อกฎหมายนะคะก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่รู้จักคุณชาญเป็นการส่วนตัวจึงไม่ได้โทรศัพท์ไปพูดคุยแสดงความยินดีด้วยก็เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยนะคะที่จะดำเนินการตนไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ว่าก็พร้อมค่ะพร้อมที่จะพัฒนาร่วมกันเมื่อพรรคเพื่อไทยเลือกคุณชาญมาเป็นนายกอบจ.ปทุมธานี ในขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่ากรณีที่ปปชนะคะยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและมีการประทับรับฟ้องแล้วนั้นนะคะในกรณีของคุณชาญเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยคุณชาญไม่ได้อยู่ในตำแหน่งศาลจึงไม่ได้มีคำสั่งอะไรออกมาก็ถือว่าจบไปแล้ว ส่วนหนังสือเวียนของกฤษฎีกาที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพียงความเห็นของกฤษฎีกาเท่านั้นเอง การที่คุณชาญจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เนี่ยต้องให้ศาลสั่งเท่านั้น มันไม่ได้เป็นไปตามอัตโนมัติอย่างที่กังวลใจกันอยู่เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่เป็นสถานการณ์ใหม่ในการดำเนินการเพราะฉะนั้นคุณชาญเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์เพราะว่าตอนสมัครยังไม่ขาดคุณสมบัติตอนนี้ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้จึงขึ้นอยู่กับดุลพินิจของส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะที่ต้องปล่อยให้เป็นไปตามข้อกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมซึ่งปัจจุบันนั้นไม่ได้มีข้อกฎหมายไหนเนี่ยมาบังคับ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าตามกฎหมายของปปชยังไม่ชี้ชัดพอใช่ไหม คุณภูมิธรรมบอกยังหรอกเพราะศาลยังไม่มีคำสั่งว่าคุณชาญเนี่ยผิดแค่รับเรื่องเนี่ยมาพิจารณาเพราะฉะนั้นถือว่ายังอยู่ในกระบวนการหากศาลมีคำสั่งชัดเจนว่าผิดก็จะถือว่าจบยังไม่ชัดเจนนี่และก็ตามกระบวนการยุติธรรมถ้าได้ดูหลายเรื่องก็ยังไม่ชัดเจนจึงขึ้นอยู่กับอำนาจศาลที่จะตัดสินใจวันนี้ก็เพียงแค่ประทับรับฟ้องก็ปล่อยให้จำเลยมีสิทธิ์ต่อสู้และตามกระบวนการยุติธรรมใครที่ถูกดำเนินคดีกฎหมายก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็ต้องมีการพิสูจน์ทราบชัดเจนว่ามีความผิดซะก่อนเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกังวลใจหรือว่าไปคิดไกลไม่ใช่กฤษฎีกาบอกแบบนั้นแล้วทุกคนจะต้องดำเนินการต้องดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้นมีหลายเรื่องที่เป็นความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วตัดสินเป็นอย่างอื่นก็มีเพราะฉะนั้นจึงเป็นดุลพินิจที่เราไม่ควรจะไปก้าวล่วงค่ะ และในกรณีของคุณชาญเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในวิถีที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะทางคุณภูมิธรรมบอกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่เรื่องนี้ก็เลยถือว่าจบไปตรงนั้นแล้วส่วนกระบวนการในตอนนี้กกต.ก็ต้องพิจารณาแล้วล่ะว่าคุณสมบัติเนี่ยไม่ขาดเพราะยังไม่ใช่ผู้ที่ถูกตัดสินว่าผิดและที่บอกว่าจำเป็นต้องออกเพราะสร้างความเสียหายเขาไม่จำเป็นต้องออกก็ได้เพราะเขาเชื่อในความบริสุทธิ์ของตัวเองเราอย่าไปวินิจฉัยแทนให้ทุกอย่างนั้นว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมถึงที่สุดแล้วค่อยมาว่ากันค่ะอ่ะนี่แหละค่ะทางคุณภูมิธรรมก็ออกมายืนยันเลยนะคะว่า ต้องรอศาลเท่านั้นนะคะ พอถามอีกบอกว่าประเด็นนี้ทราบก่อนที่จะมีการเลือกตั้งหรือเปล่าคุณภูมิธรรมก็บอกว่าเรื่องนี้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะเขาดำเนินการค่ะเลือกใครมาเขาก็คงเลือกดีแล้วแต่รายละเอียดเนี่ยตนไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้เข้าไปอยู่ในพรรคมากพอถามเนี่ยนะคะว่าหากหากที่สุดแล้วเนี่ยการเข้ามาบริหารงานของคุณชาญต้องเลื่อนออกไปมันจะส่งผลเสียต่อชาวจังหวัดปทุมธานี คุณภูมิธรรมก็บอกว่าเรายังไม่รู้เลยว่าจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่อันนี้เป็นเรื่องจินตนาการเราต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาทำหน้าที่ให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกระบวนการมีดุลพินิจออกมาแล้วค่อยดำเนินการและไม่ต้องไปโทษใครไปคิดว่ากลั่นแกล้งใครใครจะมารื้อฟื้นเพราะเรายึดกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมค่ะ ในขณะที่ทางด้านของคุณสรวงศ์เทียนทองนะคะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็พูดในทำนองเดียวกันแล้วค่ะว่ากรณีของคุณชาญเนี่ยเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นเป็นกรณีทั่วไปเพราะฉะนั้นคดีคดีนี้อยู่ในอำนาจศาลก็ควรให้ศาลเป็นผู้สั่งหากกระทรวงมหาดไทยสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองผู้ถูกคำสั่งสามารถฟ้องร้องไปยังศาลปกครองได้ฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มีการตรวจสอบข้อมูลในเรื่องนี้แล้วและก็มีความเห็นค่ะว่าปปช.เป็นโจทก์ฟ้องในขณะที่ศาลประทับรับฟ้องคุณชาญไม่มีตำแหน่งหน้าที่จึงไม่มีกรณีที่ต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่คดีอยู่ในอำนาจพิจารณาของศาลถ้าจะต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นั้นปปช.ที่เป็นโจทก์ต้องยื่นคำร้องต่อศาลค่ะ ด้านของเลขาธิการนะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังบอกต่อไปอีกว่าการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เนี่ยมันไม่มีบัญญัติเอาไว้ในพรบวิธีพิจารณาของศาลอาญาทุจริตเพียงแต่เขียนเอาไว้ ในพรบประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยปปช.เท่านั้นเองและก็เป็นดุลพินิจของศาลว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ไม่ใช่เป็นการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติจากนี้ไปเนี่ยเป็นหน้าที่ของกกต.เพราะว่าได้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้รับสมัครจนเสร็จสิ้นกระบวนการเลือกตั้งซึ่งคุณชาญเนี่ยได้คะแนนมาเป็นลำดับที่หนึ่งและก็ในท้ายที่สุดกกต.เองก็ได้รับรองตัวของคุณชาญให้เป็นนายกอบจ.ปทุมธานีแล้ว ด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยก็บอกยังไม่ได้รับรายงานในเรื่องนี้เลยนะคะวันนี้ประชุมครม.อยู่ที่นครราชสีมาแต่ถ้าหากว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยสั่งก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่หรือไม่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกฎหมายและการตีความเป็นเรื่องของท้องถิ่นและเป็นการเลือกตั้งโดยประชาชนส่วนจะหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะด้านกฎหมายกระทรวงมหาดไทยไม่เกี่ยวไม่สามารถบอกได้ตอนนี้เพราะยังไม่รู้เรื่องแต่ก็ไม่ใช่เรื่องของกระทรวงมหาดไทยที่จะไปสั่งให้ใครหยุดหรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ผู้สื่อข่าวก็ถามแล้วค่ะว่ากฤษฎีกาเนี่ยบอกว่าทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยสามารถสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้คุณอนุทินก็บอกว่าคงต้องรอถามเลขากฤษฎีกาค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ถามตอบอีกบอกเลขากฤษฎีกาเนี่ยบอกว่าคุณชาญเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติเว้นแต่เจ้าตัวไม่เห็นด้วยจึงเป็นหน้าที่เนี่ยนะคะของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ต้องสั่งให้หยุดคุณอนุทินก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะนะคะทางกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นเนี่ยก็คงไม่ได้สั่งอะไรอ่ะก็คงต้องฟังกฤษฎีกาซึ่งเรื่องพวกนี้ต้องเป็นคำสั่งของศาลอาญาเพราะถ้าหากว่ามีความเห็นแย้งอะไรก็ตามก็ต้องให้ศาลอาญาสั่งแล้วก็เป็นไปตามนั้นแล้วก็ต้องทำตามกฎหมายก็ดีแล้วอย่าให้เกี่ยวกันกับมหาดไทยเลยแค่นี้ก็ปวดหัวตายอยู่แล้ว แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะคะผู้ฟังคะมีรายงานออกมาค่ะว่าทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะโดยคุณเอกวิทย์มีเพียรรองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนนะคะอธิบดีกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นเนี่ยได้มีการทำหนังสือแจ้งเวียนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะคะเมื่อช่วงวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญในปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ยบอกว่า กรณีที่ทางคณะกรรมการปปชนั้นได้มีมติชี้มูลความผิดผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น หรือว่าสมาชิกสภาท้องถิ่น แล้วส่งเรื่องไปให้อัยการสูงสุดเนี่ยดำเนินคดีอาญากับบุคคลนั้นๆ และศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยได้มีคำสั่งประทับรับฟ้องแล้ว บุคคลคนนั้นไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา แปดสิบเอ็ด ประกอบมาตรา เก้าสิบสาม ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี หกหนึ่ง เพื่อให้การหยุดปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมาย ประกอบความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกา เรื่องเสร็จที่ หนึ่งสี่แปดหกทับสองห้าหกห้า จึงแจ้งแนวทางปฏิบัติให้ดำเนินการค่ะ นั่นหมายความว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนั้นมีแนวปฏิบัติอยู่แล้วนะคะที่แจ้งไปยังผู้ราชการจังหวัดทุกจังหวัดแล้วก็คือหนึ่ง ให้บุคคลที่มีหน้าที่ต้องรายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือในอำเภอในฐานะผู้กำกับดูแลตามกฎหมายทราบโดยด่วน ตามนัยยะของหนังสือ ของทางกรมเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่นแปดสองหกทับสองห้าแปดสอง ลงวันที่ สอง พฤษภาคม สองสี่แปดสอง แล้วก็ สอง ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าในอำเภอในฐานะผู้กำกับดูแลตามกฎหมายเนี่ยพิจารณากำชับให้บุคคลดังกล่าวหยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดค่ะ และ สาม บุคคลใดก็ตามฝ่าฝืนนะคะ ไม่ปฏิบัติตามหรือว่าจงใจปกปิดข้อเท็จจริง ไม่รายงานถูกฟ้องคดีอาญาตามข้อหนึ่ง หรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามข้อสอง อาจเข้าข่ายค่ะ เป็นการประพฤติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อย ซึ่งในอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นอาจดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน แล้วรายงานผู้ว่าราชการจังหวัดหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พิจารณาสั่งให้บุคคลนั้นๆพ้นจากตำแหน่งได้ค่ะ ก็เป็นอำนาจของผู้ว่าและก็เป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเลยนะคะ ที่มีคำสั่งระเบียบปฏิบัติออกมาแบบชัดเจนแล้วค่ะ ถ้าว่าบุคคลผู้นั้นไม่ยอมออกจากตำแหน่งหรือว่าพ้นจากตำแหน่งชั่วคราวในส่วนของคดีความ ก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบและมีสิทธิ์นะคะ ที่บุคคลนั้นๆจะพ้นจากตำแหน่งทันทีนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นปัญหาแล้วล่ะสำหรับกรณีของคุณชาญพวงเพชรละค่ะ หมูฝั่ง